สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้เรามาดูเห็ดอีกนะจ้าที่ FC PM บอกไว้ บอกว่าให้มาดูเห็ดอีกครั้งหนึ่งก็เลยเข้ามาจ้ะก็มาเจอน้องกวาง น้องกวางก็เขาก็ยาวๆ ดูสิ ไม่กลัวคนด้วย แลบลิ้นแผลบแผลบ <laughs> วันนี้มีน้องหวานมาด้วยนะจ๊ะ น้องหวานเป็นนักเซียนเห็ดจ้ะ เดี๋ยวมาเจอกับน้องหวานเลย น้องหวานหวัดดีจ้า
ดีค่ะ
พร้อมหรือยังน้องหวาน
พร้อมมาก
โอเค โอเค น้องหวานเตรียมถุงมาใส่อย่างใหญ่ แล้วก็มีโชเฟอร์พี่รอนด้วย พี่รอนหวัดดีจ้า
ผู้ช่วย
โอ้ดูสิน้องกวางเดินมาหาด้วย อุ้ยทำไมน่ารักจัง
นี่เราจะจับได้ไหมกลัวนะเนี่ย
ก็คิดว่ามีอาหารหรือเปล่า น้องกวางมาหาด้วยจ้า
No food.
เดี๋ยวไปดูเห็ดกันเลยจ้าเพื่อนๆ ไปดูกันเลยว่ามีไหม ดูวิวสวยมาก บรรยากาศก็ดีจ้ะ อากาศก็ดี ก็มีเห็ดอยู่ตามขอนไม้นิดนึงจ้ะนี่ไง เราก็เดินมาถึงตรงเห็ดที่เกิดเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขึ้นไปดูเลยจ้าว่าจะมีไหม ทางก็ขึ้นลำบากเหมือนเดิม ถ้าเจอก็ดีจ้ะ ขึ้นมาเลยจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย ไม่มีเลยจ้า หายตอม มีแต่แบบนี้ อันนี้ที่เป็นพุ่มใหญ่ๆอะแบบนี้จะเดี๋ยวนี้ เน่าหมดละ แล้วก็เห็ดแบบนี้จ้ะ เห็นแล้วใช่ไหมจ้าพี่เอ็ม หมดแล้วจ้า ตายหมด ก็มีแต่เห็ดแบบนี้ คาดว่าคงกินไม่ได้จ้ะ น้องน้ำหวานก็มาด้วย
เน่าหมดแล้วจ้ะ
เน่าหมดแล้วน้องหวานบอก
ปีหน้า
ปีหน้ามาใหม่ อันนี้ที่เห็นอยู่ตรงกลางขอนนะจ๊ะ ก็เน่าหมดเลย เสียดายจ้ะ โอ้ ขึ้นมาก็เหนื่อย โอ้ย ดูสิ โอ้ น่าสงสาร เน่าหมดเลย เสียดายจัง แล้วมีเห็ดแบบนี้แล้วกินได้ไหมน้องหวานนี่ เห็ดแบบนี้
ไม่กินจ้ะเห็ดพิษ เห็ดพิษจ้ะ
เห็ดแบบนี้น้องหวานบอกว่ากินไม่ได้จ้ะ ก็เสียดาย ขึ้นเยอะเลยจ้ะเห็ดพิษ นี่ก็ใช่จ้ะ ดอกเล็กๆเสียดาย เน่าหมดเลย เดี๋ยวไปดูเห็ดถั่วจ้า เสียดายก็ได้แต่ชมวิวแล้วกันนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วเราก็เจอเห็ดแล้วนะจ๊ะ เขาเรียก เห็ดแตรดำจ้าเพื่อนๆ ดูสิ โอ้หมาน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  เดี๋ยวมาเก็บกันเลยจ้าเพื่อนๆ ดูสิ น้อง น้ำหวาน น้องหวาน ปรมาจารย์เก็บเห็ด เธอบอกว่ากินได้ กินได้ เดี๋ยวมาเก็บกันเลยจ้าเพื่อนๆ สีดำ เขาเรียกแตรดำ เห็ดแตรดำ มาจ้าเพื่อนๆ มาช่วยเก็บหน่อย เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
ตรงไหนอีก
นี่อีก สุดยอด แล้วข้างบนนี้อีก ว้าว
รวมกันไว้ นี้อีก
เดี๋ยวพอเก็บ กอหนึ่งแล้วเอามาให้ดูใกล้ๆหน่อยสิ เป็นอย่างนี้เองจ้ะ เห็ดแตรดำ
ใช่ มันจะเหมือนกับแตรเขาเรียกเห็ด
เพิ่งเคยรู้จัก
แตรดำ
กับน้องน้ำหวานนี่แหละจ้ะ น้ำหวาน
มันถูกน้ำมันเลยแบบ ชื้นๆนิดนึง
จ้ะ
ฝนตกเมื่อวาน
ฝนตกเมื่อวานนี้ใช่ไหม
อืม
เอานี่อีกนี่กลุ่มหนึ่งเนาะ
กลุ่มนี้แก่แล้วนะเนี่ย
เหรอ
โดนเหยียบแล้ว ดอกใหญ่
ดอกใหญ่ใช่ไหม ครั้งแรกที่พี่ส้มได้ยินเห็ดแตรดำ
โดนเหยียบ
โดนเหยียบใช่ไหม
ก็ตรงไหนอีก ไหนพี่ส้มตาไม่ดีนะเนี่ย อันนี้สวยมากเป็นกอ
เยี่ยมเลย
อันนี้แก่
เห็ดแตรดำนะจ๊ะเพื่อนๆเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่ก็ใช่จ้ะ เห็นน้องหวานบอกว่าเหมือนแตรจ้ะก็เลย แล้วก็สีดำ
Yes, expensive.
เจอเห็ดเท้าช้างด้วยละจ้าดูสิ เหมือนเท้าช้างมากๆเลยใหญ่ ใหญ่จริงๆ พี่รอนจับให้ดูเยี่ยมเลยจ้ะ อันนี้อันเล็กจ้ะอันนี้อันเล็ก อันนี้อันเล็กโอ้เหมือนเท้าช้างเลยจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ แล้วก็ตรงต้นไม้นี่จ้ะก็กำลังเกิดอยู่จ้ะเนี่ย กำลังเกิดอยู่ เดี๋ยวรอให้เขาโตก่อนจ้ะ สุดยอด
ดอกนึง
เจอแล้วใช่ไหมโอ้เก่งมากน้องน้ำหวาน
เจอแล้ว สวย
เห็ดผึ้งเกาลัดจ้ะดูสิ โอ้โห โอ้ตื่นเต้นไหม
นี่ไม่ใช่เห็ดผึ้งเกาลัดนะเห็ดแม่มด
เอ้า เห็ดแม่มดอ๋อ
เห็ดผึ้งแม่มด กินได้เหมือนกัน
จ้ะ เหลาดินสอ
ขาสวยมาก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขาสวยมาก
ขาสวยมาก โอ้ <laughs> ดอกใหญ่มากดูสิ
ดอกแน่นๆเลย
สุดยอดเลยจ้าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ดูซะก่อนดูหน้าคนเก็บเห็ดซะก่อนโอ้
ดีใจ
ดีใจดีใจ
<laughs> เดินตั้งนาน
เดินตั้งนานได้หนึ่งดอกใหญ่มาก เยี่ยมเยี่ยมเจอเห็ดหูหนูสีเหลืองด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ ดูสิ ไม่เคยกินจ้ะแต่สีสวยมาก เห็ดหูหนูสีเหลืองจ้ะ สุดยอด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สุดท้ายนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่า และเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ๊ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสดชื่นจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า